สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสสตอรี่ เบิ่ง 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 อยู่เล้าไก่เพิ่น เพิ่นก็สิเอาผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเก่าเนาะ เบิ่ง เพิ่นก็สิปลูกบักถั่วดินถั่วหยังไว้เบิ่ง เฮาก็สิเจาะกินแทนเนาะ <laughs> เฮ้ย เบิ่งบัดนี้มาเบิ่งเพิ่น เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อมาก่อน เบิ่งเพิ่นม้าง เพิ่นสิเทพื้นหมดนี่ เทพื้น เฮ็ดกำแพงเนาะ เฮ็ดกำแพง ฝั่งนั้นเฮ็ดแล้วแล้ว โอ้ ตะปู โอ้ย ค่อยลงเด้อ บืด เบิ่งดูล่ะ ทั้งหนามทั้งตะปู มาเบิ่งบัดเนี่ย เพิ่นว่าพ้อไหพะนะ ไปเบิ่งไหบัดนี้เฮา
มันคืออะไร
ไหคือหยังติ นั่นนะไหนะ ไหไผนี่ ไหทองคำ ไหลำไย ไหทองคำ ไหไผ ไหหยัง โอ้ ไหน้อย ไหใหญ่ นี่ มีทั้งไหน้อย ไหใหญ่ ปื๊ด ไหปลาแดก นี่ มีหยังบ่ โอ้ย ตะกี้สมัยอันเบิ่งหนัง หนังปอบเนาะ พากันแล่นเข้าไห นี่แหละเพิ่นว่า แล่นเข้าในไห นี่ไห นี่ไห ไหกลางบ่ นี่ไหนี่ มันไหน้อย นี่ไหน้อย ไหใหญ่ พุ้นน่ะ บ่แม่นไห พุ้นไหหนึ่งลืม เบิ่งแม่สิ พาไปสิ ระวังตะปูเด้อลูก วันนี้เฮ็ดอัน หม่องนี้มันเป็นทางเที่ยวคนติเฒ่าแม่ โอ้ สำพอมันเป็นคือจั่งทางสมัยก่อนเนาะ คือ แต่คนเซาเที่ยวไป หือยังเที่ยวอยู่บ่ คือจั่งบ่เปลี่ยน
แต่กี้แปลนอยู่ มันเขาก็
ติ โอ้ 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 เพิ่นก็เที่ยวอยู่นี่ล่ะว่าติ โอ้ แนวผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็เก็บอันไหเก็บหยังไว้เนาะ แต่ก่อนเพิ่นว่าปลาแดกมันหลาย เพิ่นว่าม้างมันเลยกิ่งลงไป ม้างอีหยังลงไปมันเลยกิ่ง โอ้ย หมากหอย หมากหอยทาก ตาย เพิ่นว่ามันกิ่งลงมา ปื๊ด โธ่ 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 ต้องเผา โอ้ย โอ้ย มดเนี่ย
นี่นะคะ นี่นะ
ใส่
นะคะ นี่
เฒ่าเก่าเพิ่น เพิ่นก็ได้เมี้ยนมัดป้อมอิหยังดีดี นี่ไหน้อย ลำไยไหทองคำ เพิ่นเป็นแม่ค้าเขา ป๊าด วางซั่นติเฒ่าแม่ โอ้ ขนจักรถจังสิหมดมัน หมู่นี่บ่ปูกระเบื้องแม่นบ่ โอ้ ไปถ้าย่างหยามๆ สิล่ะเนาะ มันค่อยบ่มื่น คันซั่นมื่นเด้ คันปูกระเบื้องแล้ว ถอดเกิบห้างไว้นี่ มดแดงกัด จักหน่อยก็ ก็ไปเอาขยะไปถิ่ม สิเฮ็ดทางนี่ เหลืออีกทางนี่เนาะ เหลืออีกทางนี่บ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดกำแพงจังซี่ล่ะเนี่ย แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเลิกแล้วล่ะ ช่างเพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นบ่อยู่พี้ดอก เพิ่นว่า เพิ่นสิพากันเมือเดี๋ยวนี้ล่ะ ช่างก็มีทั้งเลี้ยงงัว ผู้ใดก็เลยอยู่มันอยู่นี่ มีงัวหมดทุกคน มันขายบ่ได้เด้ สามตัว 100 บ่กล้าขายจักคน <laughs> ทนเลี้ยงเอา
ห้าหกตัว 10 ตัว
ยังขี้ร้ายว่าเตียง
งัวมีแต่อ้วน คนมีแต่จ่อย
จ่อยแล้ว เหลียวเบิ่งว่าซั่น กินมื้อละว่าซั่น ผู้เกี่ยวหญ้าจะว่าสิตายแล้ว จ่อยหลาย โอ้ เพิ่นบ่ให้เว้าคำว่านี่
เพิ่นบ่ให้เว้าคำว่าตายติ
เบิ่ง เบิ่งเต็มเต็ม หลังเต็มเต็ม เหลี่ยมตา เหลี่ยมตาบ่ ก็บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าต่อนั้นต่อนี้มันเลยหลังใหญ่เนาะผู้ใดก็เลย เปิดปีกเปิดข้างเปิดไปหมดก็เลย ทั้งเทิงเราก็บ่แล้วยังมีทางใต้ล่ะจั่งซี้ล่ะแบบนี้ล่ะ โอ้ย จักนาทีแล้ว ทางนี้บ่ได้ก่อแม่นบ่ ปล่อยไว้จั่งซี้ติเฮ็ดประตูปิดเอาแม่นบ่ทางเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดประตูปิดแม่นบ่
บ่สิว่ามาหากันอยู่
ติ
มันค่ากองทรายกันเลยว่าเลย
โอ้ นึกว่าแม่นสิเฮ็ดทางออกทางนี้อีกซั่นดอก
พูดประตู
ทางนี้เพิ่น นึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดประตูอีกเพิ่นบ่ทันได้ฮอดเพิ่นคากองทรายปานนี้ คากองทราย เบิ่งรอบข้าง บ่ต้องตาลายเด้อ FC สิพา ย่างเรื่อยๆ ชม ความสวยความงาม ของด้านนอกเนาะ